มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวนำกันเด้อครับเด้ออยู่พี่มูลเด้อครับเด้อกินข้าวนะครับเบิ่งตำหุงนะครับเด้อตำหุงครับ นี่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 ครับ กุ้งเต้นนะว้า <laughs> เต้น <laughs> ออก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 นี่ครับกุ้งเต้นครับตำหุงกับกุ้งเต้นนะครับ เด้อ
กุ้งตัวใหญ่
อืม อืม
กุ้งแม่น้ำอุ้ยอันนี้กุ้งแม่น้ำ
อืม อืมอืมอืม อืมกุ้งเต้นครับ อืม มามามาอืมอืม อืมกินแบบง่ายๆครับกุ้งเต้น แล้วจะปูทุกคนนะครับเด้อ อืมครับ กินตำหุงกับกุ้งเต้นครับ อืม
ปิ้งไตปิ้งตับ
อืมอืม
แซ่บๆเลย
ไม่กินข้าวพี่มูลนะ อืม อืมอืม อืม อาหารเขาอย่าด่ามาเลยอืม อื
สดมาก
ม แซ่บ
ค่ะ
อืมอืมกุ้ง สดๆซื้อมา50 บาท ได้เยอะอยู่50 บาท50 บาท
กุ้งตัวใหญ่
อืมกุ้งตัวใหญ่อะเนาะ กุ้งครับ กินตำหุงเด้อ มามาครับมาอ๋อสวดสวดอ๋อ